มาชมลำไยแปลงที่ สองของเรานะครับ รุ่นกลางพฤษภาติดเม็ดเล็กเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ความดกเป็นยังไง แล้วอนาคตเราจะพ่นอะไรต่อดี เริ่มติดเม็ดแล้วครับ นี่ฮะ ดูความดก นี่ครับตรงห้องน้ำที่เราเคยถ่ายเหมือนเดิมนะฮะ เรามาดูกัน นะวันนี้ติดเม็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดกอยู่นะครับ ลูกเสมอเบอร์ใกล้เคียงกันหมดเลย รอบหน้านะครับ น่าจะต้องฉีดสิบห้า สอง สิบเจ็ดนะครับ โลครึ่งนะครับ แล้วก็ โบโลแคลเมกะซิงนะครับ ถ้าดกจะจัดแบบนี้ก็สามารถเติมท็อปเอ็นได้เลยนะครับ ประมาณห้าร้อย ซีซีนะครับ เดินไปดูกันครับ แปลงนู้นก็ดอกบานอยู่นะฮะ เขียวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ต้นลำไยที่เราตัดทิ้งนะครับ ก็มองเห็นเป็นลูกเยอะเลยนะครับ ลูกเล็กๆๆๆๆๆๆ เรามาดูก้านใหญ่ๆที่เราเคยถ่ายกันไปว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ นี่ครับก้านใหญ่ๆ นี่ ก้านใหญ่ๆนะครับ ก้าน ก้านใหญ่ก้านยาวนะครับ เป็นเยอะเลยติดดกเลยนะฮะ นี่ครับ ระยะนี้ก็เดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็เริ่มหว่านปุ๋ยทางดินแล้วนะครับ นี่ครับผู้จัดการมาแล้วนะฮะ ผอใหญ่ฮะ ผู้จัดการใหญ่ของสวนเรานะครับ คือคุณวราพรนะฮะ จ๊ะเอ๋
ลำไยดกไปเปล่า
<laughs>
เตรียมเงินแต่งอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องทางของเราทุกช่องทางเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวคลิปไหน ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ วันนี้ลาไปด้วยกับลำไย สวนของนุชชาตรีแปลงที่สองที่ทำสารกลางเดือนพฤษภาครับ ลูกเสมอเบอร์เดียวตั้งแต่เริ่มต้นแบบนี้ พูดได้เลยว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแน่ ไปก่อนครับ